จบปวสเนี่ยไปทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่จบปริญญาตรีได้เท่าไหร่หรือไปรับทำบัญชีอิสระได้ไหม อะไรประมาณนี้พอบอกเส้นทางนิดนึงเส้นทางชีวิตของนักบัญชีเรา
ค่ะ จบปวสก็สามารถเป็นผู้ทำบัญชีได้ค่ะอาจารย์
คุณรู้เปล่าคุณจบปวสมาเนี่ยคุณแค่ไปขึ้นทะเบียนที่ สภาวิชาชีพบัญชีว่าคุณเป็นสมาชิกของสภาวิชาชีพบัญชีแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าคุณก็จะมีลายเส้นเป็นผู้ทำบัญชีแล้วนะ พอคุณมีลายเส้นเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยคุณก็สามารถไปเซ็นงบว่าคุณเป็นผู้จัดการบัญชีหรือคุณทำบัญชีได้เลย ไม่ต้องสอบใดๆเลยแค่เพียงคุณมีวุฒิจบปวสเท่านั้น
อืม แต่สามารถทำบัญชีได้เฉพาะกิจการขนาดเล็ก
SME
SME
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วธุรกิจที่เราทำกันอยู่ก็ SME ทั้งนั้นนะครับรายได้ไม่เกิน30ล้านต่อปีและทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านคุณก็สามารถเป็นผู้ทำบัญชีในบริษัทขนาดนี้ได้แล้วดังนั้นหมายความว่าคุณจบปริญญาตรีคุณจบปวสบัญชีนี่คุณสามารถเตรียมตัวเป็นผู้ทำบัญชีได้แล้ว
5 ล้าน